สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับอ่ะเชิญนั่งนะครับโอ้โห เนี่ย ดำกันทุกคนเลยแต่มันพี่เมย์ก่อนเลยครับพี่เมย์ครับเรื่องนี้พี่จะทำครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะนึกว่าจะแซวเรื่องสีดำก่อนว่าตอนนี้เรามาธีมดำกันหมดเลย
ครับ อ๋อ เออทีมดำหมดเลยทำไมอ่ะอ่ะไหนๆก็ทักมาแล้ว
ใช่ ธีมมันแบบลึกลับอะเนาะ
ใช่
ใช่เราก็จะ
มันแบบแฟนตาซีอ่ะ
ใช่เราก็เลยบอกว่าวันนี้เรามาเป็นธีมดำกันดีกว่า
เออแต่ตอนนี้พี่เมย์แทบจะทำทุกอย่างแล้วนะครับ
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าเรื่องนี้คนนี้ค่ะขอขายคนนี้
เออไม่แต่ว่าตอนตั้งแต่เจ้าของบทประพันธ์ที่เป็นนิยายขายดีพอมาเป็นบทซีรีส์ก็เขียนบทเอง ร่วมกำกับอีกด้วย
หรือจริงๆเราคนเราไม่พอไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะจะเหตุผลนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่เราเรียกได้ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วผมว่าพี่เมย์ลงลึกแล้วจากนักเขียนที่มีชื่อเสียง มาทำซีรีส์ตอนนี้ก็เริ่มลงลึกไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มทำทุกอย่างให้เป็นที่เราตั้งใจ นะแต่ครั้งนี้มาพร้อมกับผู้กำกับร่วมหน้าใหม่ไฟแรง
ใช่ ต้องต้องบอกก่อนค่ะว่าจริงๆก็อย่างที่พี่คิวพูดแหละพอเราได้ลองทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำอย่างอื่นมากขึ้นเรารู้สึกว่าเรามีบางอย่างที่เราอยากแตะอยากนำเสนอมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วสำหรับเรื่อง
นะ อืม
The Boy Next World ค่ะได้คนนี้มาช่วยเยอะมากๆอยากจะขายพี่เจมส์เลยว่า
อืม ยังไง
เรื่องนี้เรื่องนี้ทำงานหนักมาก ยังไงคะพี่เจมส์
ยังไงครับมันหนักแน่นอนแหละเพราะมันเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกของ MeMindY ด้วยพี่เจมส์ครับเคยร่วมงานกับพี่เมย์อยู่แล้ว
ใช่ครับเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ตอนบรรยากาศรักใช่
บรรยากาศรักก็เจอทั้งคู่นี้แล้วด้วย
ตอนนั้น ใช่ครับเจอทั้งคู่แล้วก็ต่อมา
อ่า
Wedding Plan ก็เจอคู่นี้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ก็เคยเคยร่วมงานกันมาแล้วครับ
แต่ตอนนี้มาเป็นผู้กำกับแบบเต็มตัวในซีรีส์เรื่องนี้ เรื่องแรกของ MeMindY ที่เป็นแนวแฟนตาซีมันยากยังไงครับ
เออยากทุกอย่างเลยครับ ด้วยความด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกด้วยนะทั้ง
เออ
ทั้งเรื่องแรกในการทำเอ่อกำกับซีรีส์ด้วยเนาะแล้วก็เรื่องแรกที่มันเป็นแฟนตาซีด้วยอะไรเงี้ย
เออเออ ฮะ
มันก็ยังเหมือนต้องหาแนวทางกันใหม่ๆกันทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยอะไรเงี้ย
อืม ฮะพี่เมย์ครับเหนื่อยไหมครับแฟนตาซีเรื่องแรก
ขออนุญาตหยาบคายได้ไหมคะโคตรเหนื่อยเลย
เอามองว่ามันเป็นเรื่องของทั้งแฟนตาซีอะเนาะมันเหนือจินตนาการมันสามารถคิดได้มันก็จะมีภาพที่ต้องเล่า ในแบบของตัวซีรีส์ที่มันมันยาก
ใช่ใช่ พี่คิวเชื่อไหมว่าเมย์ตั้งแต่ไปทำซีรีส์มาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เมย์เขียนบทนานที่สุดเมย์อยู่กับมันประมาณห้าเดือนตั้งแต่เดือนเมษา
เออ เออ หมายถึงบทโทรทัศน์นะอ่า
บท บทโทรทัศน์ค่ะอยู่กับมันมาห้าเดือนอ่ะแล้วก็
เออ
แล้วก็เขียนแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนั่งอ่านนิยายตัวเองแล้วถามว่าเราจะนำเสนออะไรดีนะเราจะเปลี่ยนมันยังไงดีเราอยากจะให้มันมีความลึกลับมากขึ้นเราจะทำยังไง
อืม เออ
ห้าเดือนนั้นอะนั่งอ่านแล้วก็นั่งร้องไห้ว่าทำได้ไหมนะทำได้ไหมนะ
จากที่เราเคยบอกว่าอะไรที่เราไม่อยากทำแล้วเรื่องที่แล้วถ้าเกิดจำกันได้ไม่เอาแล้วออกกองต่างจังหวัดไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฝนฝนนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคนเยอะๆหรือว่าจะต้องเซตชงเซตฉากไม่เอาพี่ทำทุกอย่างในเรื่องนี้
มีทุกอย่างค่ะมองกองต่างจังหวัด
เออ
นะถ่ายฝนใช่ไหมคะเซตฉากอยู่สามวันเพื่อถ่ายวันเดียวเนี้ยทุกอย่างเกิดขึ้นหมดมีทุกอย่าง
เออเพื่อให้มันสมจริงที่สุดให้มันเป็นแฟนตาซีที่สุดนะอีกสองนักแสดงบ้างแน่นอนแหละก็อยู่กับทั้งมีไมวายอยู่แล้วได้ข่าวว่าตัวละครเมื่อกี้สองท่านนี้เขาแนะนำไปแล้วเราทั้งสองคนแล้วครับรับบทเป็นใครครับ
ครับผมผมโฟร์ก็รับบทเป็นจินครับ แล้วตัวจินมันจะเป็นเพื่อนของเจ้าคู่กันใช่แล้วก็จะเป็นคนที่แบบ
อ่า
คอยช่วยเหลือเพื่อนคอยแนะนำเพื่อนละกันเป็นคนให้คำแนะนำประจำกลุ่มใช่
ฮะ เขาเขามีคำนิยามบอกว่าจินเนี่ยเป็นคนที่รอบรู้
ใช่แล้ว
รู้ทุกเรื่อง
ครับผม
รู้ถึงขนาดว่าเรื่องที่ไม่ควรรู้คุณก็รู้
เอ๊ะแปลกๆนะพี่คิวมันมันมันดีใช่ไหม
คือ คือเป็นคนรอบรู้มากรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องที่ไม่ควรรู้ก็รู้อีกด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากรู้อะไรให้ไปถามคุณหาพระเอกไม่เจอเนี่ยก็ไปถามได้
ครับผม
ใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ผิดนะฮะเอาจริงๆก็ไม่ผิดนะ
เออ
ใช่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 ไม่
แต่มันเพราะอะไรต้องไปรอดู
แต่เพราะอะไรใช่แล้ว
อ่าว่าเรียนเก่งหรือเปล่า
อืม
connection ดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ทำไมถึงรอบรู้เออ
ชอบใส่ใจ
จะ
รอ
จะจะสะอึกเลยเออเออเออนะฮะส่วนโดนัทล่ะครับ
ใช่ ครับผม
ครับผมนะก็รับบทเป็นพี่วิมนะครับพี่วิมก็จะเป็นคนที่แบบ energy ค่อนข้างแบบเยอะใช่แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบคอยวางแผนให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยอย่างเราเป็นเพื่อนสลัดเนาะสลัดก็จะคอยพาเรื่องพาราวมาให้เราเสมอเราก็คอยแบบแก้ปัญหาให้
อืม เออเออ อันนี้ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าเลย
เป็นแค่ตัวละคร
ใช่เราแบบเราสนใจเพื่อนเรารักเราเพื่อนไงเพราะว่าเราเติบโตมาด้วยกันนั่นเอง
เออเออ เออ เป็นสายแบบพ่อสื่อพ่อชัก
ใช่เพื่อนมีเรื่องราวอะไรเราก็ช่วยเหลือได้
แนะนำ อ่า อยากถามหาก็ถามได้
ทำได้
เออถ้าหาโฟนไม่เจอถามได้ไหม
ถามได้ผมก็รู้หมดว่าคนที่ไหน
อ่า โฟนนี่คือตัวจริงนะไม่ใช่ตัวนี่ตัวละคร
ตัวจริงครับ
พูดถึงจริงเลยนะ
นะ
ไม่ใช่
พูด
เออ
จริง
ถึงโฟร์เลยนะ
เออ
ใช่ผมก็รู้ว่าโค้ชอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อ
อยู่ในใจ
เอ้ย
อยู่เนี่ย
โอ้โหเออพี่เจมส์เบื่อบ้างไหมครับเวลาอยู่ในกองเป็นอย่างนี้พี่เจมส์เบื่อบ้างไหมครับ
เอ่อไม่ครับชินแล้วครับ
บนเวทีผมว่าพี่เจมส์นิ่งสุดแล้วล่ะครับ ที่เหลือคนอื่นเขาดูแบบโอเคพี่พี่เจมส์โอเคนะพี่
โอเคครับโอเคครับ
<laughs> กำกับน้องๆยากไหมครับ
เออจริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นครับเพราะว่ามีรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่สองเรื่องที่แล้วแล้วก็เออด้วยความพอมันเป็นเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเหมือนกับน้องๆเขาก็สะสม
อืม ฮะ
skill อะไรบางอย่างกันมาประมาณนึงแล้วเราก็มีความเป็นแบบ professional ในการทำงานมากก็เลยไม่ไม่ยากขนาดนั้นในการทำงานด้วยเลย
ครับ อืม แต่ความยากของการถ่ายทำอย่างเดียวมันไม่พอ ในตัวบทเนี่ยผมบอกเลยว่ายากโดยเฉพาะสองคนนี้ เริ่มจากบอสก่อน ในเรื่องนี้บอสนี่มันมี
ครับ
character ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นที่เราต้องเข้าไปแล้วคุณมีวิธีการจัดการกับตัวละครหรืออารมณ์ของตัวละครยังไงบ้างเพราะมันจะมีความแบบ โลกคู่ขนานนะ
อ่า
เออ
อ่าในในแต่ละ character ละกันเนาะเพราะว่ามันมีหลาย
เออ
character เนาะเรื่องเนี้ยจริงๆคือ เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆเหมือนกันสำหรับผมนะครับเพราะว่าการเล่นเป็นแค่คนคนเดียวอ่ะ
เออเออ
มันก็ยากแล้วแหละ
มันก็ยากแล้วการที่เราต้องไปสวมบทบาทเป็นใครสักคนน่ะ
ใช่ ใช่แล้วทีเนี้ยในเรื่องเนี้ยเราต้องเหมือนแบบแบ่งเลยว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างผมเนี้ยผมก็จะมีเทคนิคเนาะแบบปรับฟิลเตอร์ในหัวตัวเอง
เออ อ่าอ่า
เห็นแบบภาพด้วยความรู้สึกอ่ะถ้าอย่างแบบ ถ้ารู้สึกแบบ clean clean สว่างหน่อยก็จะเป็นสีสีขาว
อืม
สีชมพูอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ตามอารมณ์อะไรเงี้ยเลยครับผมใช่
สีฟ้าอ่า อืมอืมตอนนี้ผมว่าคนดูเนี่ยสงสัยเลย
ครับผม
สงสัยแล้วนะจากการถามเนี่ยว่าเอ้ยทำไมบอสถึงมีหลาย character
คือโอ้แต่คือนั่นแหละครับผมไม่บอกหรอก
เออเออ เออเออ
เออถ้าอยากรู้เนี่ยต้องต้องรับชมเองนะฮะเพราะว่า
ทำให้งงไปก่อน
ใช่เพราะว่าผมเองก็
เออแต่มันมีความท้าทายในความยาก
<laughs> งงหยอกหยอกหยอก อ่ะใช่ครับ
ซึ่งเพราะมันเป็นมันเป็นตัวละครที่ มันมีเขาเรียกว่าอะไรความลึกของอารมณ์
ใช่ลึกด้วยแล้วก็ในแบบ
เออ
ชุดความคิดของเขาอะ
อืม
มันซับซ้อนด้วย
อืม
หลายๆอย่างบางบางอย่างก็คือแบบเราหากันนานมากๆจนกว่าเราจะเจอมันอะไรเงี้ยครับผมก็โอ้โหยากมากครับสำหรับผม
เออและไอตอนที่ไปเคาะประตูแล้วเดินเข้าไปนั่นเล่นเป็นตัวเองบ้างหรือตัวละครไหน้
อ่า โอ จริงๆเล่นเป็น
เฮ้ยทำไมคิดนานคิดนานที่มัน
อ่า เล่นเป็นตัวละครครับ
ตัวละคร
ใช่ตัวเองก็กอดกอดบ่อยแล้ว ตัวเองก็กอดบ่อยแล้ว
เอ อเออเออ
ไปทำงานก็ก็กอดกันบ่อยเจอกันบ่อยแต่พอได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งก็
เออ
ก็ได้ใช้โอกาสเนี้ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวเรายิ้มเขินอะไร
เอาไม่ใช่ เรื่องเหรอ
เขาพูดอยู่เราเราปิดอะไรเยอะแยะ
ผมถามว่าคุณตำรวจ
คุณคุณทำอะไรคุณรู้สึกอะไร
เปล่าผมก็แค่คิดตามที่เขาพูดไงที่เขาบอกว่ากอดบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วจริงไหม
มันพวกติด skinship ไง
อ๋อ
อยู่ในกองเงี้ย บางที ท่องบทอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะพี่เมย์จะเรื่องจริง ติด skinship
ติดกอด
อ๋อเหรอยังไม่ทันถ่ายก็เอาแล้ว
มือนะอยู่ไม่สุขเลยมือเป็นปลาหมึกเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเราว่าเขาไม่ได้ลูกเราว่าเขาไม่ได้
เออ เอออย่าไปทักอย่าไปทัก
ไม่ผมเป็นพวกที่ไม่ชอบโดนกระทำฝ่ายเดียวครับผมชอบเอาคืน
อ๋อคุณระวังนะทักก็เดี๋ยวของมันจะเข้าตัว ของพวกเนี้ยนะฮะ นี่นี่เอาแล้วเอาอีกแล้ว เออไม่ใช่แค่บอสคนเดียวที่มีความยากความท้าทายในบทบาท